คุ้นเคยนี่นะ <laughs> กูจะเล่นอะไรดีเนี่ยวันนี้ อ๋อเล่นปุ่มหรือเปล่า ถ้าชอบ โอ้ ว้าว เออ เงินไม่สุ่ม เดี๋ยวนะ นี่อันที่เราจะมาเล่นเดี๋ยวเรดคิทาเดล กูเล่นมันเดี๋ยว มันก็ทีมประมาณไหนเนี่ย โอเค เราจะมาจัดทีมฆ่าสีแดงกัน หาตัวฆ่าสีแดงดีๆกัน อันนี้เปล่าอันนี้น่าจะดีอยู่นะ แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันจะดีที่สุดแล้วโอเค นี่แหละแบบนี้แหละที่ดีที่สุดในจักรวาล ในจักรวาล PUN ของทีมประการสีแดง <laughs> เฮ้ยด่านแรกรู้สึกน่าจะไม่มีอะไรรีบๆเล่นแล้วกัน เอามึงเป็นสีขาวมึงมาได้ไงไอ้เหี้ย ลูกกูเล่นผิดด่านอ๋อโอเคไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดถูกต้อง เน่าถูกต้อง เออนี่มันต้องเป็นอย่างนี้ อาจกี่นาทีไม่รู้แต่ต้องถึงด่านที่10แบบเนี้ย เดี๋ยวหลังจากด่านที่5เดี๋ยวเราจะใช้ speed up ตอนนี้กูเถื่อนแบบเฮ้ย อะไรวะ หน้าตามันเคยเจอที่ไหนมาก่อนเฮ้ย นี่ เอา มันชื่ออะไรนะกูลืมเนี่ย โรยแคทเออ นี่นะชื่อเท่มากอะ นี่ด่านที่3ดูเตรียมหนอนไว้เลยอ้าว หนอน เกลียดหนอนเหี้ย หน้าตาน่าเกลียดมากเหี้ยมึงดีมากเลย เหี้ยมึงเดี๋ยวเห็นแล้วกูฝันร้าย เป็นตัวหนอนดำแล้วมันเอ้า ก็ได้แค่นี้แหละหนอนโง่ๆเออ เดี๋ยวมันตีมันโนแรงๆดิ แรงๆมาทีละ แบบเปลืองเงินไป เอาไม่มีอะไรเหรอด่านนี้โอ้ มีแค่หนอนหน้าโง่ตัวเดียวโอเค ด่านต่อมา ชั้นที่สี่กูเคยเล่นถึงด้วยประดิษฐ์เนี่ยแต่ เคยผ่านแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าเล่นตอนไหนน่าจะสมัยตอนที่ขี้เกียจอัดคลิป โอ้กูได้เล่นตอนนั้น เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ เออมึงตีกระต่ายหน้าโง่นี่ไม่โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ ต้องเร็วๆอย่างเงี้ย XP มา200,000 ล้านล้านห้าโอเค ด่านที่ห้า เฮ้ย จบเร็วไงวะเฮ้ย อะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆมึงเป็นราชา ในด่าน chapter 2ราชาเนดามอะไรก็ตาม ก็ราชาบูดาบีชัวร์กูจำได้ เฮีย คนนี้ก็รู้ด้วยว่ามึงโดนตีไม่กี่ทีว่าหาโอ้ตายหาแน่นอน นี่ว่าคิวของ จิ้งเหลนเนี่ยจิ้งเหลนบินได้แต่มันเป็นไง เฮ้ยนี่ด่านสุดท้ายกูได้ตัวทองเนี่ยกูอยากได้มากเลย ชั้นที่หกกูยังไม่ถึงโอเค กูเล่นยังไงวะยังไม่ถึงด่านที่หกเลย เฮ้ย มันช้างเป่าปุ้นจิ้นนี่นะกูจำได้ เอาบักขำน้อยนี่ไปก่อนเลยนี่เอ้ยหนอน เถื่อนมันตีแมวน้อยตายไปง่าย ถ้าฉีดยากูเนี่ย หวังว่ามึงจะไม่ทำให้กูผิดหวัง โดนตีไม่กี่ทีเออ เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง เออ อ้าวกูลืมใช้ speed up โอ้ย นี่ไง speed up ของเรา คลิปเพิ่ง5 นาทีเองที่กู อัดเกมผักไอ้เหี้ยเป็น10 นาทีแล้ว เฮ้ยมึงไอ้ตัวขี้ ฟีดใช่ไหมกูจำได้อยู่ หรือว่าไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่เอเลี่ยนนะ ไอ้เหี้ยนี่ขี้ฟีดเลยกูเกลียดมึง รีบตายเลยวะ เออนี่กูแก้ทางได้ หวังว่าจะไม่มีตัวอื่น เร็วกูดูไม่ทันเลยเมื่อกี้ ได้แคทแบบหน้าโง่มา เออโอเคกูมีเยอะอยู่แล้วนี่ เงินหมด ไม่ใช่เงินนี่หว่าไอ้เหี้ย Energy Drink กูหมดแล้ว โอ้ <coughs> เดี๋ยว งูมัน เถื่อนกว่าหมาแดงอีก เฮ้ย ด็อกโกแดง ด็อกโกแดงไง เหี้ย ตายง่ายมาก เป็นเพราะว่าตัวแกงกะหรี่กูนี่นะ โอเค นี่ด่านที่ 9 อย่าง easy no continue กูไม่ตายอยู่แล้ว เออ เป็นไงก็ด่านนี้ คงไม่มีอะไรมั้ง มึงด่าน 9 จริงไหมเนี่ย เดี๋ยว กูไม่มีตัวฟาร์ม รวย รวยควยโตแบบแจ็คหม่าเดี๋ยว เฮ้ย กะปินี่นะ ไอ้เหี้ย บักกะปิหัวควายนี่นะ กูเตะเลยไอ้เหี้ย กูรำคาญมึงไอ้เหี้ย เดี๋ยว อันนี้กูลำบาก เออ เหี้ย ต้องเอาตัวตีไกลมา แต่กูไม่มี เออ เคยแพ้ไอ้เหี้ยนี่ด้วย กูจำได้ แพ้สมัยกูหำน้อยอยู่ เออ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รีบฆ่ามันให้ตาย ก่อนที่ทีมกูจะอเนจอนาถเพราะไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยไปมากกว่านี้ มึงอย่าแดก มึงอย่าแดกตับไก่หากูเด็ดขาด ไอ้เหี้ย แล้วมึงก็อย่าตีเด้อ เออ นี่ เยี่ยมยอด กระเทียมเจียว ชนะแล้วอย่างเงี้ย หวังว่าด่านสุดท้ายมันจะไม่มีตัวเหี้ยเมื่อกี้มา ด่านนี้ตึงจัด เออ ถือว่ายากขึ้นมา 1% นี่ ด่านสุดท้าย โอ้โห เงินกูเป็นล้านตอนไหนเนี่ย เดี๋ยว ท็อปฟูล ชั้นสูงสุดแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะพยายามอัดคลิปมากขึ้นกว่านี้ กูลงทุกวันอยู่แล้ว ถ้ากูมีคอนเทนต์นะ แล้วกูก็มีเยอะด้วย <laughs> โด่งดังเกมผัก กูว่ามันแปลกๆ ไอ้เหี้ย มึงมาดูคลิปอื่นเนี่ย เออ เอ้ย หมีใจเกเรว่ะ แต่เป็นเวอร์ชันหมีใจเกเรแดง เออ แล้วก็ไม่มีไอ้ตัวเหี้ยเมื่อกี้ จากด่าน 9 อะ เออ ตัวเหี้ยนั่นแหละ ไม่มี ไม่มีเลย กู ไอ้เหี้ยมันตีแรงมากว่ะ มันฆ่าบามุดได้ง่าย กูดูถูกมันเกินไป แล้วอยู่ทีมกูก็ตายห่าไปหลายตัวเลย เมื่อกี้มีเยอะ ตอนนี้กลายเป็นตายห่าไปเยอะแล้ว เออ ต้องอย่างนี้ เนี่ย รอไอ้ตัวเหี้ยนั่นมาถึงแล้ว ไอ้ตัวหุ่นยนต์ไอ้เหี้ยนั่นอะไรสักอย่างนึง ตุ๊กตา ตุ๊กตาหน้าโง่แล้วมันมีมือเป็นหนาม แล้วตีป้อมแรงๆ เออ มันเสียเวลา เออ นี่ กูได้บัตรเหล็กไหลมา ก่อนที่จะเปิดบัตรเหล็กไหล กูเปิดบัตรทองแดงก่อนเนี่ย โอเคได้ของที่มีค่า โอ้มีค่าดีอ้าวเหี้ยเหลือหนึ่งอัน เฮ้ย กูอยากได้อีกหนึ่งอันเอง เอาลีเกนมาดิ กูได้เนี่ย กูดีใจนิดนึงนะ เพราะมันก็ไม่ได้โหดอะไรโอเคมึงไม่ควรที่จะมาที่นี่มึงไปลงนรกซะเถอะทีละไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้คุยเหี้ยเมื่อกี้ขายไอ้หน้าโง่นั้นทิ้งไปแล้ว แล้วกูทำอะไรต่ออะไรที่นี่ ถือว่า ไม่มีด่านเล่นแล้วเฮ้ย ได้ไม่มีด่านเล่นเหมือนเดิม เดี๋ยวรอคิตาเดียวมาอันใหม่มาก่อนนะเอเลี่ยนคิตาเดียว นี่ตัวนี้กูได้มาแล้วฉันอีโวเลยด้วย กูตามหามา8 ปีกว่ามันจะออก กูรู้สึกจนอย่างมากเลยตัวเหี้ยแล้ว ได้โอ้โหแพงจัดเลย น่าสนใจมาก แต่ว่ากูไอ้เหี้ยกูว่าไม่คู่ควรที่จะอัพ มันมาจากกาชาหน้าโง่แล้วกูไม่อัปเดตขาด กูจะอัพตัวเชี่ยอะไร แต่เมื่อกี้เห็นป้ายอะไรสักอย่างนะช่างหัวมัน โอ้ไม่ได้กูเห็นนี่ หาตัวอัพยูเซอร์แอง โอ้ไข่กูจะเต็มหมดแล้วนะ เชี่ยไข่โคตรแพง ไข่กู30 หน่วยละ เชี่ยนี่กูไม่อัปเดตขาแพงนะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนักเต้นใจดีเลยเดี๋ยวกูอัพไป แล้วกูจะยืดยื้อคลิปให้มันยาวทำไมเนี่ยเฮ้ย รีบจบได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนนะครับทุกคน อุ้ยเหี้ยแพง ดูตอนสุดท้ายไม่ต้องดูก็ได้ แต่วาร์ปหนีไปเลยก็ได้อ่ะ อ้าวเชี่ยกูลืมไปกูจะไม่อัพพวก กูไม่น่าเปลืองเงิน เชี่ยมันจะคนแพงๆแบบเอาราคาถูกๆมันกูหน่อย5 บาท 10 บาทอย่างเงี้ย โอ้ยเหี้ยแพงเหมือนโอ้โหไหนขอพอเลย เย็ดเคพอดีเป๊ะด้วยอะไรแค่ตายแล้วกูก็ไม่มีเงินอัพอีก เชี่ยกูมีเป็นร้อยเลยนี่หว่าเอามาทำไมโอ้ย